นะครับ วันเกิดน้องเสื้อไผ่วันเสื้อไผ่
อ้าว
วันเกิดน้องสาวครับ
อ้าว
เอาจัดไป
มีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ตลอดไปตลอดไป อ้าวเราจะให้พอดี
จอด นี่ครับคนเสื้อไผ่ครับ
ขอบคุณค่ะ
คนเสื้อไผ่เจ้านายครับผม
ถือไว้ วันนี้บอใช่แนวเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไอ้
วันนี้เราแนวเด็กเนาะ
แนวอะไรนะ
เตรียมปอนเข้าวันแมงอย่างเนื้อ
อันนี้ก็อีก อันนี้ก็อีกไอ้
ไม่ได้คุยกันนะ
อีก
นั่งอยู่นี่กันอยู่
เห็นเราร้องเพลง
อีกเค้กหนึ่งครับ ที่ซื้อไผ่ให้น้อง
ให้เออลองซื้อให้
ซื้อไผ่ให้น้องสาวครับ นานๆร่วมทีม ร่วมทีม
ลง ยูทูบ แล้วบ่เนี่ย
รวมทีมช่างไฟฟ้าครับ <laughs> รวมทีมช่างไฟฟ้า ซื้อไปมันเกิดน้องสาว แล้วก็พี่ๆทุกคนขอบคุณพี่ๆทุกคน ด้วยครับผม จุกกุกกรู
เอาศิลปิน
เอา
Happy birthday to you.
อ้าวใหญ่ไปเลยแล้วเสียงดัง
Birthday to you. Happy birthday
to you เอาเดี๋ยวควัน
Happy birthday Happy
Happy birthday.
เอา
Happy birthday to
คนไทยไปแล้วตัวนั้นนะ
Happy birthday
น้ำพี่นาน้ำ
เอาละครับ รวม รวมทีมช่างไฟฟ้า ขอให้น้อง
ด้วยเบิ้ลด้วยเบิ้ล
ในปีใหม่จะถึงนี้ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เจริญรุ่งเรืองให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับนี่ลูกพี่ลูกพี่ผมครับ
ภาพ
ลูกพี่สร้างไฟครับ
สุขภาพร่างกาย
มื้อนี้ขอจบไว้สักนิดนะครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ